เชี่ย วันนี้วันคริสต์มาส ลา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 วันนี้วันคริสต์มาสนี่แหละ แม่ ฮะเฮ้ โอ้เมื่อกี้วันนี้จะวันคริสต์มาส วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสธันวา ดิไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายมุกกี้ โอ้เฮ้ วันนี้วันคริสต์มาสมุกกี้เราไม่เรียกคริสต์มาส วันนี้วันคริสต์มาส วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์ วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์หรอก พูดอะไรของมึงเนี่ยฮะ นี่เนี่ย ไปกันเถอะเพื่อนไม่อย่าไม่ ไม่เราจะไม่ทำอะไรให้มันสั่งเด็ดขาด เราจะอยู่เฉยๆใช่เราจะเล่นรูบิกใช่แล้วเราก็จะทำ ไอ้มุกกี้น่าหีใช่มุกกี้มันหัวขวดใช่มุกกี้มัน <laughs> หุบปาก เมื่อจะทำให้เขานั้นมีความสุขกับวันคริสต์มาสให้ได้เลย เราต้องไปหาเขาคนนั้นก่อนไปกันเถอะ เอ๊ะพวกมันทำอะไรที่นี่เราจะบอกว่าเลิกแกล้งเมื่อกี้ไม่เอา นั่นนายยังถือทำแบบนี้อยู่แล้วก็กูจะต่อยแม่งเลย อ่าฮ่าฮ่ามึงไม่รู้หรอกว่ากูมีฉายาบีบไข่ <laughs> กูไม่เชื่อพวกมึงเราไปกันเถอะนะ อย่านะอย่าไปบอกเขา มึงจะเอาอีกคนหนึ่งไหมให้เป็ดผี เนียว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  โอ้ แล้วหุบปากไปซะ อ้าว ฉันชอบ ฉันคือคนที่ดีที่สุด ปีด มึงอยากได้อะไรเหรอเด็กน้อย ผมอยากได้คอมพิวเตอร์ฮะมึงจะเอาคอมพิวเตอร์ไปหาพ่อมึงมันแพงแค่ไหนกูขี้เกียจขโมยแล้วไอ้ซนี่อย่าขี้เกียจขี้เกียจขนาดแคมเปอร์ฮะ นี่ นะ มุกกี้ มึงทำเหี้ยอะไรอยู่วะ เอ้ยไม่นี่ไม่ใช่วันคริสต์มาสโอ้พูดอะไรเนี่ยวันนี้วันคริสต์มาสนะมุกกี้ วันคริสต์มาส หุบปากเลยอ้าว ฮู นี่นะ ช่างแม่งเหอะฮูฮูฮูฮะ มิกกี้ฉันจะบอกอะไรกับนายนะ ฉันจะบอกว่าน้ำลาล้างจานมันแย่มากๆเลยนะจะบอกวันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสด้วยนะไม่ ฉันคงจะต้องตายหาจากโลกใบนี้ ลาก่อนโลกหยด โมกี้นายอย่าตายตอนนี้ เมื่อไหร่นะ วันนี้วันคริสต์มาสโมกี้ฮะแบกวันนี้มันวันคริสต์มาสนี่ไงเอาไปเลยปะ เฮ้ย กูบอกแล้วว่าอย่าให้มันรุน อย่า โท รังรังครซิส วันนี้มันกินมา ฮีฮ่าฮ่าวันนี้วันคริสต์มาส โอ้ใช่ไหมอะไรฉันเป็นใจเกเร คริสต์มาสคริสต์มาส โอ้วิกกี้ขอไปก่อนล่ะบ๊ายบาย วิกกี้ please อ่ะ วันนี้วันคริสต์มาสมิสเตอร์บีท โอ้โหนี่มันคริสต์มาสไม่นาน ไม่นะ คริสต์มาสดิ วันดี ว้าว นี่มันอร่อยมากเลย เยี่ยมจะเอาไปทอดไข่เจียวอ่ะจะขอได้ไหมล่ะเพื่อนเยี่ยมเลย วันนี้วันคริสต์มาสวันจากเกตมาอ่ะ
ผมจะทำการเซอร์ไพรส์ทีละคนส่วนของผมเองผมจะแกล้งเอาไปซ่อนไว้ก่อน